อุ้ย อู้ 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 มาแม่ มาแม่ โอ้
ปืนยิงมา ปืนยิงมา
ดึง ดึง ดึงขึ้นโคกเลยบ่
ดึงโคกเลย
ใหญ่ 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 ตึงเลย ตึงเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ใส่โล ใส่โล
โอ้
เอา มึงใส่โล บอกกูยิงได้นี่
อย่า มึงยิง
เออ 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 เอา โอ้โห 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 โอ้ เดี๋ยว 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 เอาพี่ เอา เจ้า เอามา เจ้าลงเดี๋ยว
อิหยังวะ
โอ้ อุ้ย จมไม่จมพี่น้อง
หายแล้ว หายแล้ว คันเบ็ดหายแล้ว
ยาน ยาน ดึงยาน ยาน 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 โอ้ โอ้ ค่อยๆ ลากพี่ ค่อยๆ ลาก ค่อยๆ ลากขึ้นมา โอ้ จังเลยตัวนี้ จังเลย
จังบักสัง
จัง จังบักสังพี่น้อง โอ้ พี่น้องเทียบไซส์เบิ่งครับนี่ เบิ่งความใหญ่ครับ ต้น อ้นต้น อ้นต้น อุ้ย
ปลาไหลวะ ปลาไหลไง
ไปไหน ไปไหน คอแห้ง ย่างอัน ไกลหลายคอแห้ง เอากินน้ำก่อนพี่ เอากินน้ำก่อน คอแห้ง
อันตือบ่วะ
ว้า
อันตือ
ฮ้อนท้องวับวับ พี่น้อง รอบแรกครับ นี่ครับ งามๆ เลยครับนี่ เอา อู้ ฟังดู
พอกัน
โอ้โห ว้าว เหยื่อฮวกครับพี่น้อง
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
เดี๋ยวไปสองฝั่ง ใส่ซอยกัน นี่กำลังเปิดทางอยู่ เปิดป่อง ผักอีหยังมันหลายแท้ เขียวๆ เสียบใส่นี่ เสียบหางหรือเสียบ
บอกมันเนี่ย
เสียบหาง เสียบหางครับ เสียบหาง
เสียบหางบ่
เอาลอยบ่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
แม่นครับ แม่นซั่นล่ะ
เอา อย่าขวมเบ็ดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่มัน
นี่มันนุ่ม ผมรับประกันน่ะ
โอ้ ลืมสีหล่อเลย
เสียบเบิ่งพี่น้อง
นี่
เหยื่อฮวกนะครับ เสียบหาง เสียบกลางหางเลยบ่ คือปลายหางหน่อยนึง เงาเงาหางเนาะ
เลยขาหลังหน่อยนึง
อ๋อ เอา เอา
โอ้ มื้อหน้ามาหาเอียนลงคลิปเนาะ เฮาเนาะ
เหยื่อฮวกนะครับพี่น้อง เหยื่อฮวก เสียบกกหางนะครับ กกหาง อยู่ตรงขาหลังพอดีนะครับ ฮะ อุ้ย ทำงานหรอบ่ ทางพุ่น อุ้ย เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วพุ่น ทีมงานใส่ฝั่งพุ่นนะครับ สองแต้มแล้วครับ สองโตแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวยังไปเช็คบิลกันครับ ฝั่งนี้คือว่าทำงานเนี่ยวะ
เนี่ยมีใส่ทำงานจังได๋
อย่าเพียเขาเด้อฝั่งนี้ ไป ไป อีกสองหลังครับพี่น้องที่แล้ว ใส่เหยื่อลอยมันก็ยามง่ายนะครับ ตัวใดหลอนบ่หลอนก็แนมเบิ่งก็ฮู้ นอกจากฮวกสิตาย ฮวกนี่ปลาหยังกินเนี่ยเฮีย ปลาค่อปลาดุก มาลุ้นกันครับมื้อนี้สิได้จักแต้ม สิได้จักตัว ฮวกนี่ก็ซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อนี่ <laughs> ซื้อฮวกมา 100 ครับ ยามกลับนะครับพี่น้อง ยามกลับ ไอ้ทีมงานอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพิ่นได้แล้วนี่ มาขังไว้แล้ว อู้ สวยสวยพี่น้อง สวย โอ้ย เดี๋ยวโชว์ตัวนี่ เอา สองแต้ม สองตัว โชว์ตัวให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ นี่ครับ
แกะเลย แกะเลย ไม่เห็น
เอา แกะ แกะสิ เอา เทออกรถสิ เอา นี่ อุ้ย สวยครับ สวยครับ แจ๋วเลย แจ๋วเลยนี่ นี่ครับ ยามกลับ มาแล้ว มาแล้ว ถือว่าหมานอยู่มื้อนี้
เดี๋ยวครับ
ยามเบ็ดพี่น้อง ยามเบ็ด อุ้ย คือโกงสิ คือบ่ดิ้น คือบ่ดิ้น เดี๋ยว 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 พันโกงเลยครับ โกงเลยพี่น้อง โกงเลย อุ้ย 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 มาแม่ มาแม่ โอ้ ดึง ดึง ดึงขึ้นโคกเลยบ่ ค่อยๆ ลากขึ้นมาพี่น้อง ค่อยๆ ลากขึ้นมา เออ อู้ เอา คิม คิมงัดเอาสิ เอา กินเลิกแห้งแล้วตัวนี้ โอ้ โอ้ ออกฮอดไส้พุ่นซะ
มีอุปกรณ์อีกเจ้า
โอ้
กัด
ฮอดคิมทางพุ่นสิ
อะไรทำ
ฮอดคิมทาง เจ้าทำศัลยกรรมปลา
ไป
เสียบแยง แยง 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 ของเก่านี่บ่
ไปอีก ของเก่าแล้วค่อยหมาน เดี๋ยวนะ
แบก แบกออกจังหน่อย โอ้ ปลานี่ ปลานี่ ปลาตัวงามอยู่เด้ ไป
ดินนั่นแหละ
เฮ้ยหลังต่อไป วันเหมือนดิ ยวบยวบเลยพี่น้อง
โอ้เบ็ดหมานเนาะ
โอ้โห
เดี๋ยวว่าพี่น้องนะว่าไม่ป้าน่ะ
เดี๋ยว
ป้าเด้อบังน้ำป้า
ชมลีลาก่อนครับพี่น้องชมลีลาก่อน
โอ้บัก
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ใส่โลใส่โล
โอ้
เอามึงใส่โล่บอกกูยิงนั่นนี่
อย่ามายิงเว้ย
เออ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 เอา
มันกด
โอ้โหโอ้
นี่ล่า
โอ้ยกูวันถูกชนก
โหโอ้ โหเดี๋ยว
มันจะหลง
เอาพี่เอา
เอา
เจ้าเอามาเจ้าลงไปเอา
อิหยังวะ
กูเบียร์พวกไฟทั้งเสีย
โอ้อุ้ยจมไม่จมพี่น้อง
หายแล้วหายแล้วขันเป็นหายแล้วอุ้ยอุ้ยแม่
งานดึงงาน โอ้โอ้ค่อยๆลากพี่ค่อยๆลาก ค่อยๆลากขึ้นมาโอ้
เอาอย่างพานเลย
จังเลยตัวนี้จังเลย
ตัวใหญ่เป็นโลเป็นโลเป็นโล
จังบักสัง
จังบักสังพี่น้องโอ้
อ้วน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 
สวยสวย ปังพี่น้อง
อย่าเอาแมวมาใส่มีอู้ย
ยกไปผุนพี่
เลยดอก
ยกไปยกไป ยกไปเลย
เด็ดเด็ดเด็ดได้กึมเด็ดได้กึม
เจ็บปากมันอาแม่มึง อาปากแม่
เออ
โอ้อาเอ้ยกูจะดีจะเลยจะได้
ไอ้
เอา
ตัวไปด้วย
อันนี้นี่
บิดบิด
อึ๊บ
บิดต้องใช้อุปกรณ์ซอยครับพี่น้องเอา
รู้แล้วรู้แล้ว
เอา
เดี๋ยวตัวใหญ่พอดโอ
ผมนี่
เออ้
ตัวนี้ไหม เทียบ
เตรียมถังแท้
กันนะเทียบกันนะ
นี่มันติดขาดแล้ววะ พี่โดน
พี่น้องเทียบไส้เบิ้งครับนี่ เบิ้งความใหญ่ครับนี่ โอ้สูสีเลยสูสีเลยนี่ เอาสมความสำเร็จอยู่หมู่นี้เงี้ยหัวครับ เฮ้ยโอเคพี่น้องรอบแรกครับนี่ครับ7ตัวครับ7แต้มครับ งามๆเลยครับนี่ ไอ้พวกใหญ่ตัวหนึ่ง ใหญ่สองนี่เนาะตัวนี้เนาะ สวยสวยสวยเบิ้งไส้ครับพี่น้องเทียบไส้ให้เบิ้ง
ไปจนไปจน
กระสุนนาแหลม
กระสูงดิ เออกระสูง
ฮะ ว่าอุ้ยโยนแล้วพี่น้องโยนแล้วทำงานแล้วครับทำงานแล้วทำงานแล้ว อู้เงี้ยหวกเด้อพี่น้องเด้อบ่ผิดหวังครับ ไปเบิ่งที่เด็ดไปเบิ่งที่เด็ดพี่น้อง มาไหมพี่มาไหมพี่ เอาดึงโชว์พี่น้องกันนะ ดึงโชว์ดึงโชว์
รวบรวบรวบ
ดึงโชว์พี่น้องกู หนักวะอ้นต้นอ้นต้น อ้นต้นอุ้ย
ปลาไหลวะปลาไหลไง
อุ้ย ไปไหนไปไหนนี่ โอ้
ปลาไหลไงวะ เอ๊ะปวดบ่ออกเลย
ติดเย็นพี่น้องวังนี่โอ
ตัดสาย้
ยว่ามันปะว่ามันตะคอ
โอ้หาง
เบ็ดหัก เบ็ดหัก เบ็ดเก่าครับอันนี้ เบ็ดหักไปจับยัดเขา
อืม
อู้ตัวงามอยู่ตัวงามโอ้แสดงว่าเอียนกับลายเด้เนาะนี่เอาแล้วเอาอีกแล้วครับผม แบบนิ่มๆเลยตัวนี้ นิ่มๆนิ่มๆเชือดนิ่มๆ
เย็นแย่พ่อ
เชือดนิ่มๆเลยตัวนี้โอ้
กำลังปนขึ้นมา
ฮะ
พอดี
ปลาปุ่นปลาปุ่น
พอดีเลย โอ้เติบหนึ่งอยู่ <laughs> เติบหนึ่งอยู่นี่
โอ้ เลิกว่ะ
เติบหนึ่งอยู่หมอนี่
เปิด
เว้ย
ว่ะ
ปอกตัวนี้รุ่นปอกนี่ อุปกรณ์ถอดเบ็ด เอา
กูเมาเรือกูเลยมาวะ
เรียบร้อย
เกี่ยวไป
ถอดง่ายถอดง่ายบ่ต้องเจ็บมือครับ ต้องหาซื้อมาใส่กันเด้อครับพี่น้องเด้อ เจ็บแง่มัน โค่นหางนะครับพี่น้อง โค่นหางตรงกับขาหลังนะครับ มันจะอยู่กึ่งกลางพอดีครับ ฮวกมันจะลอยตัวได้ดิน
มึงตาย
เทิงน้ำติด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 มาให้เสียบให้ เอาเสียบ มันอยู่ดอกมือนี่ มันอยู่มันอยู่ อึ๊บโอเคโอเค เจ้า เฮ้ยหลังต่อไปครับผม ข้อแห้งข้อแห้ง ย่างเงิน ไก่ลายข้อแห้งเอากินน้ำก่อนพี่เอา กินน้ำก่อนข้อแห้ง
พันตือป่าวะ
ว้า
เออ
พันตือ
พันทองบับบับ
เนี่ย
เป็นพันตือมานะ
พอพอพอ
ยางขึ้นบอกที่บ้าน
เอาพี่พี่ไอ้หนุ่ม
ขอบคุณครับ
แก้ข้อแห้งกันหน่อย
โอ้โหกันนะ
ตาม
มันกินอยู่กลางน้ำอ่ะ
โอ้เอา เจ้า ได้บ่ได้บ่เอา นั่นแหละเอา โอ้แก้ข้อแห้ง เอาอู้
เอ้ย
ฟังดู
พอกัน เออดิ
โอ้ ไปหลังต่อไปพี่น้อง
นี่ไปใส่เนี่ยปลาคอนนี่เนี่ย
พี่น้องครับพยายามมาแล้วครับนี่ครับนี่ เดี๋ยว เทให้เบิ่งครับ เจ็บตัวนี่ พูดนะปลาไหลก็มีครับพี่น้อง
ที่น้ำเอาน้ำไปไหน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวครับพี่น้อง ยามรอบเดียวยามรอบแรก9ตัว มันๆอยู่ครับพี่น้องมันๆครับมื้อนี้เหยื่อฮวกนะครับเหยื่อฮวก อย่าลืมนะครับเหยื่อฮวก มัน